สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชาวราศีมังกรนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์ธาตุดินนะคะ เป็นคลิปความรักประจำเดือนสิงหาคมค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ ไม่ใช่ทุกท่านนะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการดูดวงไม่ใช่เป็นดวงของทุกๆคนนะคะ แต่เป็นของใครก็ได้อย่างละเล็กอย่างละน้อยก็ได้นะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อันไหนที่ตรงก็เอาไปใช้ อันไหนที่ไม่ตรงก็เอาไว้ในนี้ค่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเผื่อวันนี้ไม่ตรงวันหน้าอาจตรงก็ได้นะคะ การดูดวงแต่ละครั้งแต่ละครั้งไม่ใช่บอกว่าอ๋อฉันดูเดือนสิงหามันจะอยู่ยาวไปสิงหาบางคนมันยังไม่เกิดนะคะ บางคนในดวงสิงหาเนี่ยมันยังไม่เกิดแต่ว่าอนาคตมันเกิดแน่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูยาวๆกันไป แล้วก็ให้ทุกคนนะเข้าไปศึกษาทุกๆคลิปไว้ เผื่อว่า ดวงช่วงเดือนเมษามันยังเพิ่งเกิดกับคุณวันนี้สมมุตินะคะ ก็ลองไปดูลองใช้ปัญญาสักนิดนึงเพื่อศึกษาชีวิตตัวเองแล้วจะได้ล้อมกรอบมันถูกว่าเราจะต้องป้องกันอะไรบ้าง ระวังอะไรบ้างนะคะ เรามาเข้าราศีมังกรกันเลย คุณเป็นคนมีเหตุ มีผล มีความหนักแน่น ตาแหลมคม และมีอำนาจเด็ดขาดในตัวเอง มีสายตาที่ยาวไกล มีการมองที่กว้าง คือเป็นคนที่ วิสัยทัศน์ สูงอ่ะ ใครจะมาหลอกมาลวงคุณเนี่ยคงยากอ่ะ มีแต่คุณจะต้องไปจัดการกับเขาอ่ะ จะจัดการวิธีไหน มันเหมือนคุณเคยโดนหลอกลวงมาก่อนนะคะ มันน่าจะเหมือนมีการโดนหลอกลวงขนาดที่เรียกว่าเข็ดไปเลยอ่ะ เรื่องความรักเนี่ย หลอกจนแบบคุณหลอนอ่ะ เอางี้ละกันเนาะ แบบหลอนจริงๆนะคะ การโดนหลอกลวง การคิดมาก คือมีความรู้สึกผิดตลอดเวลา อยากจะเศร้ากับตัวเองตลอดเวลา ถ้าคุณไม่โดนหลอกลวง คุณก็อาจจะทิ้งภรรยาคุณมา หรือว่าอะไรสักอย่างที่มันทำให้คุณผิดมาถึงทุกวันนี้ไงคะ เอ๊ะ ฉันก็ล้อมมันหมดทุกด้านแล้วมันยังพลาดตรงไหนอีกนะ มันทำให้ตัวเองคิดว่าตัวเองอ่ะดีไม่พอหรือว่าฉลาดไม่พอ ฉันไม่ได้คนฉลาดเหรอ มันสับสนในตัวเองไงคะว่า แล้วสรุปแล้วฉันยังไงเนี่ย ทำไมฉันรอบคอบขนาดนี้แล้วฉันยังโดนหลอกลวง แล้วฉันยังพลาดตรงนั้นพลาดตรงนี้ได้ยังไง คุณเป็นคนมีศีลธรรมในตัวเองนะคะ คุณอาจจะเคยได้บวชได้เรียน เคยได้ฟังธรรมะ คุณเคยได้ปฏิบัติ หรือเคยได้ฟัง หรือเคยได้เกี่ยวกับธรรมะ เกี่ยวกับการดูแลจิตของคุณให้มันสูงขึ้น เคยที่ทำร้ายตัวเอง จบสิ้นของเก่าๆไปแล้ว ชีวิตคุณมันจบไปแล้ว สิ่งที่ไม่ดีคุณตัดมันไปเลย คุณอาจจะโดนทิ้งก็ได้ หรือคุณอาจจะทิ้งมาก็ได้ มันจบทุกอย่าง มันจบทุกอย่างเลย มันไม่เหลืออะไรเลย แล้วคุณก็ใช้ธรรมะเข้ามากล่อมเกลาจิตใจคุณยังอยู่ในสภาวะที่มันยังทุกข์อยู่นะคะ กำลังทำใจหรือกำลังอยู่ในช่วงเศร้าและคิดทบทวน มันจะผ่านแต่ละช็อตแต่ละช็อตไปเนี่ยมันแลนานเหลือเกิน ให้มันนานแค่ไหน มันก้าวยากแค่ไหนนะคะ แต่ว่าอนาคตอันไกลนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็สิงหาประมาณสักกันยานะคะ คุณจะเริ่มมีพลังมาทำงานของคุณอีกครั้งหนึ่ง หมายถึงว่างานที่คุณ คิดเอาไว้ทำเอาไว้เพราะคุณเป็นคนทำงานใหญ่นะเนี่ยเรามองว่าคุณเป็นคนทำงานใหญ่คนที่มีเป้าหมายมักจะสำเร็จเสมอๆนะคะเพราะเขาจะวางตั้งแต่รากฐานไปจนถึงปลายทางในคลิปความรักเราเลยต้องบอกคุณว่าถ้าคุณไม่ทิ้งภรรยาคุณมาก็น่าจะโดนทิ้งไปหรือไม่ก็โดนหลอกลวงจนแบบว่าอยู่แทบไม่ได้เลยอ่ะแต่นี่มันคือกรรมนะคะต้องบอกนิดก่อนคุณอาจจะได้กระทำมาในช่วงที่คุณเป็นวัยรุ่นหรือเป็นอะไรก็ได้เคยทิ้งใครมาหรือว่าเคยโดนไปหลอกลวงใครเขาในลักษณะของวัยรุ่นนะคะเราก็ไม่รักอ่ะเราไม่รักเราอยู่ไปปั๊บเราไม่รักละรู้ตัวแล้วว่าไม่รักอย่างเงี้ยเราก็ทิ้งเขาไปทั้งที่เขารักเรามากอย่างเงี้ยกรรมนั้นมันก็กลับมาเอาคืนไปคุณน่าจะกำลังเจอวิกฤตนี้อยู่หรือไม่ในวิกฤตของคุณถ้ามันเป็นเรื่องธุรกิจนะคะเราก็จะพูดถึงว่าการล้มละลายการไม่ได้อย่างหวังแต่นี้เราคุยเรื่องของความรักไงคะเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นการโดนหลอกลวงการโดนหักหลังอะแล้วคุณกูฉันฉลาดแล้วฉันมาโดนคุณรับไม่ได้กับตรงนี้ไงฮะรับไม่ได้ก็ทำไงจะ ไปทำร้ายคนอื่นก็ไม่คุ้มกับชีวิตที่คุณมีอยู่ใช่ไหมคุณก็ไม่คิดทำอย่างนั้นคุณก็เลยฟังธรรมฟังธรรมะดีกว่าหาผู้รู้มาช่วยกล่อมเกลาจิตใจของคุณให้มันใสขึ้นมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ดีมันก็ตายไปมันก็จบไปอย่างแฮปปี้ด้วยนะคะจบไปอย่างคือในอนาคตอันใกล้ทุกอย่างที่คุณกำลังคิดอยู่เนี่ยมันจะจบลงไปอย่างสวยงามเลยค่ะเพราะว่าคุณจะไปมองเห็นอนาคตที่ว่าเอ๊ะถ้าเรามาทุกข์อยู่อย่างเงี้ยแล้วทุกข์อยู่อย่างเงี้ยทุกข์อยู่แล้วมันได้อะไรเนี่ยคุณจะคิดอย่างเงี้ยคนเรามันต้องมีทุกข์ใช่ไหมคะมันต้องทุกข์อยู่แล้วยังไงแหมโดนหักหลังโดนอกหักโดนหลอกลวงมันจะไม่ให้คิดเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะมันต้องคิดพอมันคิดก็ให้ระยะเวลามันสักหน่อยนึงคุณทำใจได้แค่ไหนล่ะคะคือเรารู้อยู่แล้วมาดูออโรร่าเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่ามันจบ คือมันจบไม่ต้องไปสนใจก็คือจบมุ่งไปข้างหน้าคุณดีกว่าอนาคตของคุณเนี่ยคือการงานที่รุ่งเรืองเพราะฉะนั้นเราไปมองอนาคตที่มันรุ่งเรืองดีกว่าใช่ไหมคะดีกว่ากลับมามองอดีตที่มันรุ่งริ่งอะใช่ไหมมันไม่ได้อะไรอ่ะโอ้โหตายแล้วคนที่ทิ้งเราไปแสดงว่า เขาไม่เหมาะสมกับเราไงคะคนที่เขาอยู่ข้างหน้าเราไม่รู้เราจะไปเจออะไรเราก็เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆแต่ไอ้คนที่เขาทิ้งเราไปไม่ต้องไปสนใจแล้วค่ะถ้าเราไม่ใช่คู่กันนะคะเราตัดกันได้เราก็ตัดกันไปเลยแต่ถ้าเรายังเป็นคู่กันอยู่หรือยังมีความเอื้ออาทรต่อกันก็กลับไปคุยกันนะคะเผื่อว่า สายสัมพันธ์มันจะติดขึ้นมาได้แต่ในไม่เกิดนะคะในราศีมังกรคนนี้นะคะวันนี้ให้คุณทุกข์แค่ไหนโศกเศร้าแค่ไหนช้ำใจกับการโดนหลอกลวงในอนาคตเนี่ยคือจะตัดได้หมดทุกอย่างแล้วก็ตามให้เอาธรรมะเอาสิ่งที่พุทธองค์เคยตรัสไว้ลองเข้าไปฟังนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่พุทธองค์ตรัสไว้เนี่ยคือความจริงนะคะและมันพิสูจน์ได้ด้วยที่สำคัญเนี่ย ความกตัญญูคุณลองไปกตัญญูกับพ่อกับแม่สิคะคุณทำกินคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าชีวิตเนี่ยคุณจะตกอับมันจะมีสิ่ง ที่คุณไม่อยากจะเชื่อเลยอะมารองรับคุณตลอดเวลา เพราะคุณกตัญญูกับผู้ที่คลอดคุณมาที่เลี้ยงกันมาเนี่ยฮะน้ำนมแต่ละหยดเนี่ยต่อให้คุณตอบแทนทั้งชีวิตของคุณเนี่ยมันยังไม่พอเลยนะคะ ชาวราศีมังกรเพื่อจะเป็นอุทาหรณ์ของคุณเผื่อคุณกำลังเจอวิกฤตในขณะนี้การโดนหลอกลวงการโดนสวมเขาการโดน ทิ้งไปอย่างไม่ใยดีว่าต่อไปคุณจะตัดได้แล้วคุณก็จะเริ่มสร้างงานสร้างตัวของคุณเองแล้วก็เริ่มชีวิตใหม่นี่ค่ะคือชาวราศีมังกรในปักเดือนสิงหาคมนะคะ Aurora Tarot ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ Aurora Tarot ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ